สวัสดีครับ มาพบกับ FORD EVEREST 2.0 BI-TURBO Titanium Plus TOP สุดนะครับ ปี 2020 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 939,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถจัดโอน 10,000 บาทครับ ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงครับผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 ครับ 72 วันหรือว่า 6 ปี รถสวยบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เครื่องยนต์ 2000 Turbo นะครับ เกียร์ออโต้ครับ 4 ครับ 4 wheel สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control มีจอมีกล้องถอยพร้อมปุ่ม push start เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ หลังคา SUNROOF 2ตอนนะครับ เบาะแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยเลยครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel drive แถวสองมีที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่ให้นะครับ จอกล้องถอยพร้อม ออปชั่นจัดเต็มครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับเบาะแถวสามพับไฟฟ้าเลขไมล์70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ book service ครบ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ